สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะในรักการอ่านครูยาจะมาอ่านให้แม่ฟังนะคะหนังสือเล่มนี้นะคะผู้ปกครองอ่าเป็นพ่อเป็นแม่ถือว่าเป็นคุณครูที่บ้านนะคะเล่มนี้ครูยาจะอ่านให้เด็กๆฟังและวันนี้ครูก็จะครูยาก็จะอ่านเรื่องฉันรักพระจันทร์ให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ อ่านให้แม่ฟัง บทที่สี่สระอุ กุ้งสะกดว่ากออุงอกุงไม้โทกุ้ง ถออุงอถุงทอเอาเทาไม้โทเท้าถุงเท้า กออุงอกุงไม้โทกุ้งผอเอาเผา กุ้งเผา ขอเอะมอเข็มหอมออุดอหมุดเข็มหมุด หออุนอหุ่นไม้เอกหุ่นยออุนอตอการันยนหุ่นยนต์ ฉันชอบองุ่น ละมุด มังคุด พุทรา ทุเรียนเนื้อหนาหอมหน้าชวนชิม เด็กๆคะหน้านี้นะคะ อ่านส่งมาในไลน์กลุ่มห้องของเรานะคะบทที่สี่สระอุค่ะ ครูยาจะแถม ฉันรักพระจันทร์นะคะให้เด็กๆอ่านให้เด็กๆฟังเพื่อความเพลิดเพลินค่ะ ฉันรักพระจันทร์ เนื้อเรื่องนะคะโดยน้านกฮูก นะคะ ภาพโดยคุณรัติไมยนะคะ ฉัน ฉันรักพระจันทร์ เห็นพระจันทร์ทีไร ฉันสุขใจทุกที เป็นรูปนกฮูกนะคะ แม้พระจันทร์ไม่ได้อยู่ที่เดิมทุกวัน ฉันก็ยังอยากเห็นพระจันทร์ทุกคืน แม้พระจันทร์จะแปลงร่างทุกวัน ฉันก็ยังอยากเห็นพระจันทร์ทุกคืน บางคืนเป็นพระจันทร์วันเพ็ญ ดวงกลมโตโตสว่างทั้งฟ้าเลย บางคืนเป็นพระจันทร์ครึ่งดวง เหมือนพระจันทร์ยิ้มกว้างอย่างอารมณ์ดี บางคืนเป็นพระจันทร์เสี้ยว ปลายเรียวสองข้าง เหมือนพระจันทร์ยังยิ้มให้ฉันเสมอ แต่บางคืนฟ้ามืดสนิท เห็นแต่ดาวเต็มฟ้า เอ๊ะ พระจันทร์อยู่ตรงไหนนะ ไม่เป็นไร ฉันจะอดใจรอเจอพระจันทร์ ในคืนวันพรุ่งนี้ก็ได้ เห็นไหม คืนนี้พระจันทร์ส่งยิ้มให้ฉัน อยู่ตรงนั้นไง พระจันทร์ไม่ได้หายไปไหน พระจันทร์ยังอยู่บนฟ้า และฉันก็ยังรักพระจันทร์เหมือนเดิม เรื่องนี้นะคะครูยาอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ เพื่อความเพลิดเพลินค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ